สวัสดีค่ะ พบกับรีวิว Coach by Gunn อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้รีวิว MARLIE TOP HANDLE ค่ะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 9 นิ้วครึ่งนะคะ เช่นเคยค่ะ ขออนุญาตไม่แกะโฟมนะคะ แน่นอนค่ะ Top Handle ก็คือมีหูจับอยู่ด้านบนนะคะ สายยาวถอดได้ปรับระดับได้เป็นสายหนังนะคะ อะไหล่ทองค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นป้ายราคานะคะ มีรหัสสินค้า สีแล้วก็บาร์โค้ดค่ะ รุ่นนี้ถือแล้วออกแนวทางการนิดนึงนะคะ โลโก้โค้ชจะมีฝั่งเดียวค่ะ ด้านหลังมี1ช่องสามารถเสียบโทรศัพท์ขนาด 7 นิ้วได้ค่ะ ฝาเปิดหมุน turn lock แบบนี้นะคะ ด้านในมี1ช่องซิปค่ะ อีกด้านหนึ่งไม่มีซิปนะคะ ส่วนตัวชอบค่ะรุ่นนี้น้ำหนักเบาด้วยนะคะ ใส่ของได้เยอะพอสมควรค่ะ และช่องของเราเน้นการรีวิวเป็นหลัก เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัด เพื่อนๆสามารถรับชมรีวิวแล้วนำไปตัดสินใจซื้อในครั้งต่อไปได้ค่ะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ